สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทา <clears throat> งช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องสองเอเชียนะครับ ก่อนอื่นที่จะมารับฟังข่าวสารกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เออนะ ผมไปดูข่าวมาทางทางเพจเขมรนะครับทางเพจเขมรแล้วก็อีกหลาย ช่องทางโดยเฉพาะยิ่งสื่อเขมรเนี่ยนะฮะ วันเมื่อวานเมื่อวานก่อนเขาโจมตีประเทศไทยโดยมีนายฮุนมาเน็ตนะครับนายฮุนมาเน็ตเนี่ยได้ไปกล่าวปาฐกถานะครับ ในงานเปิด เขาเรียกว่าเปิดสถาบันอะไรไม่รู้ของเขมรเขาสักที่หนึ่งนะครับ เออนั่นแหละพูดไปพูดมาก็พูดถึงสงกรานต์ นะครับพูดถึงสงกรานต์ของของทางเขมรว่า ในเมื่อยูเนสโกเนี่ยนะครับเขา รับรองนะครับว่าสงกรานต์นั้นเป็นวัฒนธรรมที่มวลมนุษยชาติจับต้องไม่ได้เนี่ยนะครับเป็นของไทยเขาประกาศไปแล้วนะสงกรานต์เนี่ยเป็นของไทยนะฮะ นายฮุนเซนประกาศไม่ยอมรับ นะครับไม่ยอมรับว่าสงกรานต์นี่เป็นของไทยเพราะเดิมทีสงกรานต์เนี่ยเป็นของคนเขมรเอง นายฮุนเซนกล่าวอ้างถึงกำแพงที่มันมีอยู่นี่นะครับกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทำไมระดับผู้นำแม่งระดับผู้นำประเทศยังเชื่อกำแพงเลยเอาอย่างนี้กูกูว่าไอ้พระโคพระแก้วเนี่ยกูว่าไอ้ฮุนไอ้ฮุนมาเน็ตมันก็ต้องเชื่อบ้างว่ากูว่านะถ้ามันมาขนาดนี้ได้เนี่ยนะฮะจริงไหมครับเฮียไปไปจัดสงกรานต์ นะครับ ภาพที่จะเห็นต่อไปนี้นะครับ เอ่อก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเพจ Facebook กรุงเทพวันนี้นะฮะ ก็ฝากพี่น้องของเราไปกดติดตามให้กำลังใจทางช่องเพจ Facebook กรุงเทพวันนี้ด้วยนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมได้ปล่อยคลิปคลิปหนึ่งไปนะครับเป็นคลิปที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละก็ไองานนี้แหละไองานนี้แต่ภาพนิ่งผมไม่มีไงเออผมไปเอาขออนุญาตทางเพจ Facebook กรุงเทพวันนี้ นะครับขอขออนุญาตเอามาใช้เพราะผมมีแต่คลิปนะฮะผมผมไม่มีภาพนิ่ง ก็เลยขออนุญาตมาใช้ดูนะครับคืออย่างนี้ฮะ คือเขมรเขาไม่ยอมรับสงกรานต์ไทย ไม่ยอมรับสงกรานต์ไทยไม่ว่า นะครับเมื่อเมื่อวันที่นายฮุนมาเน็ตไปเป็นไปเป็นประธานปาฐกถาเปิดไอ ศูนย์อบรมอะไรสักอย่างหนึ่งของเขานั่นน่ะ เขายังพูดถึงประเพณีนะครับที่ปราสาทพนมรุ้งนะครับว่าที่สงกรานต์เขมรเนี่ย ไล่แววนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเป็นเพราะประเทศไทยเป็นเพราะคนไทยเนี่ยกลั่นแกล้ง จัดงานให้ตรงกับสงกรานต์เขมรซึ่งกูละงงไปกับแม่งเลยจริงๆแล้วงานสงกรานต์มันยังไม่เกิดขึ้น ถ้าตามปฏิทินจันทรคติเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นมันนู่น สิบเอ็ดนู่น สิบเอ็ดมันถึงจะเป็นสงกรานต์ นะครับแต่เขมรเนี่ยไปชิงจัดก่อนไงแล้วแต่ละที่แต่ละที่แต่ละจังหวัดแม่งจัดที่ไอ้จังหวัดไอ้ไอ้จังหวัดนี้จัดอะไรฮะเจ็ดแปดเก้า แล้วก็เว้นสิบไว้สักวันหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองสิบสามก็จัดที่พนมเปญสิบสี่สิบห้าสิบหกไปจัดที่พัตบองสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไปจัดที่เสียมเรียบยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอ้โหเฮียมึงจัดกันทั้งปีเลยกูดูแล้วอะ จัดกันทั้งปีเลยคิวไม่ว่าง นะฮะมึงก็สงสารในพวกก๊อปปี้โชว์บ้างไอ้เหี้ยมันจะต้องไปเต้นแรงเต้นกาจะตามจังหวัดต่างๆมึงก็เห็นใจเขาบ้าง จริงไหมครับไปกล่าวโทษว่าคนไทยกลั่นแกล้งเขมรอีกแล้วหาว่าไปจัดงานพิธีเปิดเขาพนมรุ้งโอ้โหฝรั่งมังค่าแม่งมาเต็มไปหมดเลย ลองไปถามฝรั่งดูบอกว่าคราวที่แล้วไปเที่ยวอังกอร์ นะครับได้ยินภาษาไทยเขาเล่นละครภาษาไทยกันคราวนี้แม่งไม่ต้องไปแล้วดูในเมืองไทยเนี่ยใกล้กว่าเยอะ <laughs> ใกล้ใกล้กว่าเยอะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าคนไทยกลั่นแกล้งคนไทยมันจะไปรู้เหี้ยอะไรว่ามึงจะไปจัดสงกรานต์วันไหน มนุษย์โลกชาวโลกเขามีประเพณีของเขาเขาก็จะรู้วันเลยว่าวันนี้วันนี้ยกเว้นตรุษจีนเท่านั้นเองที่เขาใช้ถือปฏิทินตามจันทรคติ มันอาจจะไม่ตรงวันนั้นจะตรงวันนี้แต่เขาจัดพร้อมกันทั้งโลก เหมือนกับเหมือนกับศาสนาอิสลามอ่ะเวลาเขาเข้าสู่ฤดูฤดูการถือศีลอดหรือเขาเรียกว่ารอมฎอนเนี่ยเขาก็จะรู้กันทั้งโลกเลยว่าพี่น้องชาวมุสลิมจะต้องอะไรฮะถือศีลอดหลังจากที่พระจันทร์ขึ้นในวันนี้ ต้องเป็นวันรอมฎอน เขาก็เข้ากันหมดทั้งโลกเลย พอเวลาจะออกจากประเพ ฤดูการถือศีลอด เขานะครับจุฬาราชมนตรีแต่ละประเทศเขาก็จะประกาศว่าเอ่อปีนี้ปีวันนี้เดือนนี้เวลาเท่านี้พระจันทร์จะขึ้นและพระจันทร์พระพระจันทร์จะจะขึ้นพอหลังจากพ้นพระจันทร์ขึ้นไปแล้วอะไรฮะก็ถือว่าเป็นการจบฤดูการถือศีลอดหรือรอมฎอน จบเขาก็รู้กันทั้งโลก วันคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้า ทั้งโลกเขาก็เหมือนกัน วันที่ยี่สิบสี่เป็นวันอีสเตอร์วันขอบคุณพระเจ้าวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันปีใหม่ของชาวคริสต์ ทั้งโลกเขาก็รู้กันหมดว่าเดี๋ยวต้องวันนี้นะต้องวันนี้นะ อย่างประเทศไทยเนี่ยนะครับวันขึ้นปีใหม่สากลก็เนี่ยสามวันที่หนึ่งมกราสิ้นปีก็สามสิบเอ็ดมกราทั้งโลกเขารู้หมดเขาเขาเขาดาวกันหมด นะ ทุกคนรู้กันหมดทั้งโลกมันเป็นประเพณีนิยมที่คนทั้งโลกเขารู้ส่วนประเพณีในท้องถิ่นคนทั่วโลกเขาก็รู้อย่างสงกรานต์ไทยเนี่ยเขารู้เลยสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันนี้ส่วนที่เป็นชาวมอญนะครับที่อยู่พระประแดงเขาก็ต่อสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี่คือทั้งโลกรู้ส่วนวันไหลอาจจะเป็นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับที่พัทยาที่ชลบุรี และเขาทำแบบนี้กันมาเป็นร้อยปีแล้วคนไทยทำแบบนี้มาเป็นร้อยปีแล้วซึ่งคนทั้งโลกเขารู้หมดแล้วตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอยากจะมันก็มาเที่ยวกรุงเทพสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอยากจะสนุกสนานก็ไปนู่นครับพระประแดงส่วนสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนู่นไปคืนเคงกันอยู่พัทยาชลบุรีบางแสนคนทั้งโลกเขารู้อย่างนี้หมด พวกมึงเพิ่งมาทำกันเนี่ย แล้วมาทำทีคนทั้งโลกเขาก็ไม่รู้ไงจู่ๆมึงก็จะประกาศวันนี้เป็นสงกรานต์แล้วไปจัดกันที่ไหนไม่จัดไปจัดในโรงเรียนเนี่ย <laughs> ไปไปจัดกันในโรงเรียนนะมึงอายเขาไงเนี่ย จัดสงกรานต์บ้านพ่อไงจัดในโรงเรียนไปจัดในวัดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยวัดเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระ เป็นที่ปฏิบัติวิปัสสนาธุระของสงฆ์ ไปจัดสงกรานต์ในวัดก็ไปเปิดเพลงตุ่มต่ำตุ่มต่ำไอ้พระมึงไม่ต้องโยกอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยจริงไหม อีกหน่อยกำลังพระกำลังสวดมนต์อยู่ดีแล้วขึ้นนะโมตัสสะ ภะคะวะโตไลวาอย่างนี้หรือเปล่าไปเปิดเพลงอยู่ในวัดมันใช่ที่ไหนแล้วก็พวกมึงแม่งสมองไม่มีอย่างนะอย่างอย่างโฆษณา เหล้ายี่ห้อหนึ่งก็แล้วกันอันนี้ไม่ถือว่าโฆษณาเหล้าให้นะแต่คนไทยหรือคนทั้งโลกเขารู้เลยว่ารีเจนซี่เขาจะมีนางงามของเขาเขาจะมีนางแบบของเขาเขามีมาตั้งสามสี่สิบปีเขมรแม่งเพิ่งรู้ว่าเราเรามีทั้งทั้งที่อินเทอร์เน็ตมันเข้าไปบ้านมึงหลายสิบปีแล้วนะนี่มึงเพิ่งจะรู้เหรอ เอ๊ะหรือว่ามึงไปดูละครช่องที่เขาไม่ได้โปรโมท <laughs> จริงไหมฮะเขาโปรโมทนะครับนางงามของรีเจนซี่มึงก็เพิ่งรู้แล้วมึงไปค้นมาแต่ละตัวดูหน้าตาดิเป็นยังไง ดูไม่จืดเลยเย็ดเป็ด นะฮะ แล้วมึงเนี่ยมึงจัดสงกรานต์เนี่ยเดือนนี้จังหวัดนี้เดือนนั้นจังหวัดนั้นเดือนนี้จังหวัดนี้ แล้วมึงแล้วมึงเดี๋ยวมึงเบื่อมึงก็เลิกจัด สุดท้ายมึงก็มาด่าคนไทยบอกเนี่ยไปกลั่นแกล้งไปจัดงานให้ตรงกันเอาอย่างนี้นะเขมรนะกูมีทางเลือกให้มึงนะกูมีทางเลือกให้มึงเลย สองทาง ถ้ามึงจะจัดสงกรานต์น่ะ มึงไม่จัดช่วงมีนาคม มึงก็ไปจัดช่วงพฤษภาคม เนี่ยมีนากับพฤษภาอย่ามาจัดตรงเมษาเพราะเมษาฝรั่งหรือคนทั้งโลกเขารู้ว่าเมษาแล้วคนไทยจัด มึงไปดูประเทศจีนจัดสงกรานต์ดิ เขาไม่เห็นต้องอ้างเลยว่าเป็นสงกรานต์ไชน่า มึงไปดูอเมริกาเนี่ยรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยติดทะเลนั่นน่ะ คนเขมรอย่างพวกมึงเขายังไม่พูดสงกรานต์เลยเขาเรียกว่าอะไรฮะโจรธรรมันเชเนยอะไรของมึงเนี่ย แม้กระทั่งสมเด็จศรีหมุนีเนี่ย อวยพรผ่านคนเขมร ยังเรียกเลยฮะ ยังบอกโจรธรรมันเชเนยอะไรของมึงเนี่ยก็ยังพูดยังไม่มีสงกรานต์สักทีเลยไม่มีเลย ก็มีแต่ไอ้พวกไอ้มนุษย์กำแพงอย่างพวกมึงเนี่ยที่นั่งวันๆก็โผล่หน้าเข้าไปดูในกำแพงเนี่ยไอ้พวกมึงยังหวังกันอยู่ตรงนั้นนะแล้วนายฮุนมาเน็ตก็ยังพูดนะครับว่าเขาไม่ยอมรับนะครับกับคำตัดสินของยูเนสโกเขาจะยื่นขอจดทะเบียนใหม่โอ้กันงอแงกันน่าดูเลยอะโตแล้วฮุนมาเน็ตมึงก็โตแล้วเมียมึงเอาผู้หญิงเป็นแล้ว มีลูกแล้วลูกก็โตแล้วอย่างงอแงเลยทำเป็นเด็กไอ้เหี้ยลบเล้าจะเอาให้ได้ มันไม่มีกติกาไหนในโลกนี้แหละครับที่เขาตัดสินไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมาลื้อฟื้นเอาให้มึงมาเกี่ยวข้องด้วยนะเขาไม่อยากสร้างปัญหา ถ้ามึงจะเป็นตัวปัญหามึงก็เป็นคือพูดง่ายๆมึงไม่ใช่ตัวประเทศมึงมันไม่ใช่ตัวปัญหาแค่ในเอเชียนะมึงเป็นปัญหาของคนทั้งโลกเลยเนี่ย มันมีความภาคภูมิใจตรงไหนความเป็นมนุษย์ของพวกมึงยังมีกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยกูไม่แน่ใจนะ นะครับไปเรียนในร้อยเวทปอยก็ไปหิ้วไก่ย่างให้เขาแดกไอเด็กหลังห้องไอ้เหี้ย <laughs> ลำพังสอบไปเองไม่เป็นหรอกขนาดไปอยู่ในนั้นนะเพื่อนมันยังพูดเลยไอ้เหี้ยปีแรกแม่งยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยพูดฝรั่งไม่ได้ นะครับโจยทำมันชนึมโจยคะเนียกระดอทมทมอย่างเดียวเลยไปนั่งโง่อยู่หลังห้องใครเขาใช้หิ้วไปซื้อเป๊ปซี่ถุงก็เป็นไงก็ต้องไปซื้อให้เขาแดก จริงไหมเออฉะนั้นมึงไม่ต้องมากล่าวเลยเพราะพิธีแต่ละพิธีที่คนไทยทำเนี่ยเขาจะมีความประณีต เขาจะมีความละเอียดละออ นะครับเหมือนเหมือนโขนที่มึงอยากจะได้ไปสุดท้ายโขนมึงไม่ได้ไปเพราะมึงลำโขนไม่เป็น ไอ้เฮียหน้าทศกัณฐ์เขียวเข้มมาเลยเฮียแม่งคนไปดูก็คิดว่าโดนบีบไข่มาไอ้สัตว์ มึงดูหน้าทศกัณฐ์ของคนไทยดีครับ ลายนี่พลอยเลยเหมือนโดนเมียข่วนไอ้เฮีย แต่ของมึงแม่งลายไม่มีนี่หน้าเขียวมาเลยยืนพื้นมาเลย ไอ้เฮียคนดูก็คิดว่าทศกัณฐ์โดนนางสีดาบีบไข่มา จริงไหมครับ จะทำอะไรก็ทำไม่เป็นแต่อยากจะมีเหมือนเขาอยากจะมีรถยนต์แต่เป็นไงครับหาที่เสียบกุญแจสตาร์ทไม่เป็นต่อหารูเสียบกุญแจเป็นก็สตาร์ทไม่เป็นอีก ใส่เกียร์ถอยก็ใส่ไม่เป็นแต่อยากจะมีรถนั่งโชว์เงี้ย นั่งโชว์เพื่อนๆเฮ้ยฮัลโหลกูมีรถมาถ่ายรูปกับกูหน่อย แต่บอกให้ขับรถหน่อยเดี๋ยวบอกขับไม่เป็นนะ แล้วทำยังไงถึงจะขับได้อะมึงก็เข็นเอาเดี๋ย มาช่วยกูเข็นหน่อยให้คนอื่นไปเข็นรถให้ให้มันนั่งขับนี่คือคนเขมรเป็นแบบเนี้ยนี่ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องมาอิจฉาตาร้อนหรอกไอ้เหี้ยที่เขาพนมรุ้งเขาจัดงานทุกปีแล้วเขาจัดตรงวันเขามีแต่มึงเนี่ยแหละที่ไปจัดสงกรานต์คุยอะไรก็ไม่รู้เย็ดแม่ทีหลังมึงไปจัดมีนาคมไปจัดกุมภาพันธ์ก็ได้หรือไปจัดช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยมึงเลือกเอาเลยคืออย่าให้ตรงกับเมษาเท่านั้นนะถือว่าเป็นอันใช้ได้ แต่ก่อนพายเรือดีๆอยู่เลยงานอะไรงานจโนโจรขโมยทมันเฮียอะไรของแม่งเลยพายเรือกันอยู่ในคลองดีๆเลยพอร้อนหน่อยก็ตักน้ำสาดใส่กันนะพอตอนหลังเห็นคนไทยแม่งเล่นบ้างเป็นไงครับจะเอากับเขาบ้าง เห็นจีนแม่งเป็นไงครับจัด จัดสงกรานต์ตรงกับไทยนะจีนเขาจัดตรงกับเรานะ แต่คนเขาเยอะไงไอ้เหี้ยมันก็คิดว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวคนจีนแม่งตั้งพันกว่าล้านคนไอ้สัตว์ มันเห็นที่อเมริกาจัดนะครับอเมริกาสาดน้ำเล่นนั่นคนอเมริกาเขาไปนั่นคนอเมริกันเขาไปเล่น เขาไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวหรอกเขาเล่นของเขาเองก็เหมือนกับคนไทยจริงๆเราก็เล่นของเราเองแต่เป็นไงครับโอ้โห ฝรั่งมันชอบไง ฝรั่งมันชอบคือไปอยู่ข้าวของก็ไม่ค่อยหายนะครับไม่มีก็ไม่ค่อยมีทำร้ายกันส่วนใหญ่พวกวัยรุ่นก็จะเขาเขาจะตีกันเองนะครับอืมเท่านั้นเองไม่มีอะไรพนักท่องเที่ยวสบายใจได้ยกเว้นว่าแดกเหล้าเมาแล้วกลับเก็ตเฮาไม่ถูกนั่นน่ะ จริงไหมมึงเคยฟังเพลงฝรั่งป่ะไอ้เพลงไทยป่ะฉันรักเมืองไทยอ่ะ ขนาดพาสปอร์ตหายสามวันได้คืนน่ะ ไอ้เหี้ยของมึงนี่แม่งหายแล้วหายเลยต้องไปทำกันใหม่ นะครับฉะนั้นอย่าไปอย่าไปว่าประเทศอื่นเขาเลยเขาทำกันมาเป็นร้อยปีแล้ว ไอ้ปราสาทพนมรุ้งที่เขาจัดงานเขาก็จัดงานมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ยพวกมึงเพิ่งเจริญรอยตามพวกมึงเพิ่งตื่นจากฝันไง เพิ่งตื่นจากฝัน แล้วพอเห็นของจริงเข้าก็ยังไงอยากจะมีกับเขาก็อยากจะได้แต่ทำไม่เป็น ไปจ่ายตังจีนเขาด้วยนะไอ้เฮียจีนเขาทวงตังอยู่เนี่ยไอ้ค่ากีฬาซีเกมคราวที่แล้วว่าค่าไฟเขาอะให้เขาจัดสนามให้เขาจัดไฟแสงสีเสียงเนี่ยจีนเขาทวงถามแล้วนะบอกเฮ้ยฮัลโหล <laughs> ค่าไฟกูจ่ายยังอะไรประมาณเนี้ยนะ นะครับเอาแล้วครับถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมึงจะปลอมยังไงมึงอีกหน่อยมันก็จะมีการจัดงานคล้ายๆปราสาทพนมรุ้งเราเนี่ยอีกหน่อยมันก็จะจัดงานปราสาทนครวัดแล้วคุณไปดูมันจัดเนี่ยฮะเดี๋ยวมันก็ถ่ายคลิปอัพโหลดขึ้นโซเชียลดูความเสลอแปะของมันอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็ติดตามเอาแล้วกันครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับแต่อย่างว่านะครับ ถ้าเราไม่มีเขมรนี่เราอาจจะเป็นโรคซึมเศร้ากันนะแต่นี่โชคดีเรามีเขมรนะฮะก็เลยดูแล้วรู้สึกผ่อนคลาย <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ร่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับ